จูดบั้งไฟพ่อแหลมครับ เนี่ยขึ้นควันแล้วพี่น้อง <laughs> สิจูดแล้วสิแล่นอย่างเดียวเด้อเดี๋ยว
ฟ้อนฟอนไฟ
เออ <laughs> ถอยมาถอย รุ่นรุ่นรุ่น โอ้ใส่คือยาวได้บ่ตัวนี้ บ่เข้าซ้ำดับแล้ว จุดเลยจุดเลยจุดจุดจุด ครูปอครูปอเจ้าเฮ็ดหยังบ่ใช่เลย เกือบแล่นเกือบแล่นที่บั้งไฟพี่น้อง เอาจูดพอจูดของเจ้าก็ดีพันโอ้ยเนาะนายเด้อ จูดไหมพี่น้องจูดไหม มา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 เบิ่งบั้งไฟบ่ใช่แหลมพี่น้อง ขึ้นเด้อขึ้นเด้อระวังเนี่ย คือเก่าบ่ เออ เข้าบ่วะ บั้งไฟใจเย็นนี่ลีป่ะ แม่นบ่พ่อสองรอบแล้วเนี่ย มันแม่นบ่ล่ะพ่อสองรอบแล้วเด้พ่อ เสร็จอีกแล้วพ่อ โอ้ยไปแล้วว่านั่นเราโอ้ โอ้ พอใจไร พอใจหรือตกใจ มันตกใจมาใครมังกร กูปอก็ดีกูปอมาโยนใส่มา เออ เอาจวดจวดจวด มันหยังมาตุ่มมาโฮมกันอย่างเนาะวันนี้เนาะ บาดบาดบาด
พบกันไล่ต่อไปครับเดี๋ยวมีแบบกันเดี๋ยว
แม่นหยังนางจม
ใกล้ที่ฮอด30,000คนแล้วพี่น้อง
นางจมมาแบบอยู่ผู้เดียวแม่นหยังเนาะวันนี้เนาะ
มีของแจกมาฝากพี่น้องแน่นอน
โอ้ เว้าดีเนาะ
30,000คนฝากติดตามช่องวัชระเราเพิ่นก็ไปเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ
เว้า
กันแล้วตอนนี้
เว้าดีเนาะเว้าผู้เดียวนะ
พี่น้องบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวซ้อมก่อนเพราะว่าบ่าย 2กว่าแล้ว
เว้าดีเนาะเว้าผู้เดียวเนาะ เว้าผู้เดียวก็เป็น
เว้าได้อยู่แต่เว้าหลายคนไม่สิตามกัน ลำลาก่อนนะพี่น้องเด้อ
เออน่ะ พระเอกโบวัชระพี่น้องครับเพิ่นมานั่งไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะอยู่ข้างๆจันลอยนะ
ให้มันย่อยนะ
แม่น
ย่อยแล้วก็หา
มานั่งอ่านกินงัวข่อยได้เจ้าเนาะก็สังเกตเบิ่งแต่โดนแล้วได้เจ้ามานั่งอ่านกินงัวข่อยแม่นบ่
บ่ได้อ่านข่อยหมายแม่น
หมาย
ชื่อของได้
ซื้อว่า โอ้ยมันฮ้องเนาะกันนั่นสิมาโบ้จังได๋เดี๋ยวนี้ มันเดินหาเจ้าของมันยังหน่อยวะ
ไปอยู่มุกได้ไหมเบิ่งส่งแล้วนี่
เฮ้ยเขาสิไปอยู่เขมราชพุ่น
บ่มันไกลโพด
เต้โว้ยว่าปันหมูไก่เนาะ
ก็บ่มันก็ไกลอยู่บ่ไกลซ้ำเข็ม
สูสีกันนั่นล่ะเจ้าแล่นเสียนใดเดี๋ยวเนี่ย
แล่นเส้นกาฬสินธุ์บัวขาวหนองสูงเข้าบ้าน
บุ้ย
แม่น
เจ้าแล่นเสียนนั่นติ
มันเฮ็ดใหม่แล่นชั่วโมงเดียว
กะแม่นกะชั่วโมงเดียว
เอาตะกี้ไป
โบโบอย่างนู้น
เออเจ้าของแล้วมันก็ย่างไปมันก็สิย่างนำโลดอันนี้
ของข่อยนั่นแล่นเส้นนี้ เส้นยางตลาดโพนทองหนองพอก เลิงนกทา
เจ้ามันต้องเข้าพุ่นอยู่แล้ว
เลิงนกทาแล้วก็ไปเข้าเลิงนกทาแล้วก็ไปเข้าแยกกันสิไปดอนตาลนั่น
เข้ามุกติ
ไม่เข้า หมายถึงว่าเราไปถึงเลิงปุ๊บ เราออกเส้นใหญ่แล้วก็กลับรถ
ไปบ้านหนองเลิงคำบ้านหยังน่ะบ่
กลับรถไง กลับรถมาแล้วก็มาเข้าเนี่ย ข้างป้อมตำรวจเลิงนกทาน่ะ ก็ตรงดิ่งไปเลย
บ้านหนองเลิงคำบ้านเขียนตัวนั้น
บ้านใดอันนั้นตัวนั้น บ้านนั้น บ้านภูล้อม เออ เข้าเส้นบ้านภูล้อม ทะลุไปกะแม่นแล้ว
เดี๋ยว
สิไปไส พากันไปไสเดี๋ยวนี้
ไปซื้อลาบ
โอ้ อยากกินลาบกินก้อย
ซื้อฝากทางซ้ำ ซ้ำหมู่เพิ่นมา
เออ เอา เว้าแล้ว กินข้าวแล้ว เว้าแล้วก็ไปตัวบัดนี้
กินข้าวแล้วก็ไป
โบวัชระนะครับ เนี่ย ฝากกำลังแรงใจให้เพิ่นนำแน่ เพิ่นสิเฮ็ดกฐิน
บ่เฮ็ดแล้ว
บ่เฮ็ดแล้วติ แล้วล่ะติ
ถวายมื้ออื่นนี่เดี๋ยวนี้
โอ้ ถวายแล้ว
ตั้งต้นแล้ว
โอ้ ครับ <laughs> โอ้ย มันหยังกล้องมัน
ตั้งต้นแล้ว
โอ้ ตั้งต้นแล้วสิไปแล้ว
ถวายมื้ออื่นนี่เดี๋ยวนี้
เด้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้งัวว่าซั่นว่าพี่น้องครับ เอา มาลุ้น มาลุ้นงัวนำกันพี่น้องครับ นะ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อ 119 บาทเท่านั้นมื้อนี้นะครับ มาเอาน้องบุญรอดไปไว้เลี้ยงที่บ้านนะครับผม น้องบุญรอดเฮากำลังกินหญ้าแล้วก็นอนอยู่พุ้น เอาหญ้าให้เพิ่นว่าหั่นนะครับ อาบน้ำแล้วบัดนี้เกี่ยวหญ้ามาว่าหั่น อีพ่อแหลมไปถ่ายคลิปนำอยู่ว่าหั่น เกี่ยวหญ้าแล้วอาบน้ำแล้วก็เลย เพิ่นกินหญ้าซะแล้ว ไปเบิ่งเพิ่นกินหญ้าแล้วกินแล้วก็นอนตัวนั้น แม่นหยังลูกน้องคือหลายแต่ทางนี่ โอ้ ทีมงานสร้าง โอ้ แม่นหยังล่ะหั่นพ่อ ให้เบิ่งนำแหน่ <laughs> แม่นหยังคือหัวขวนวะเนี่ย สิจวดติ <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งขี้คร้านมานะ บั้งไฟน้อยพ่อใหญ่แหลมครับ เพิ่นสิอันจูดออกพรรษาปะนะ นะ มาเบิ่งพ่อใหญ่แหลมสิจูดบั้งไฟออกพรรษานำกันพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สามบั้งเท่านี้บ่พ่อ โอ้ เฉพาะทีมงานสร้างเขามากองอยู่พี่เบิดตัวนี่ แต่บ่ได้แต่ถ้าเบิ่งบั้งไฟอีพ่อแหลมตัวนี้
โอ้ย แต่สามบั้งก็ลูกติดหูเลย
บั้งไฟอิหยังก่อ บั้งไฟอันซองกาแฟ บ่แต่เคยเห็นนี่พี่น้องครับ บั้งไฟซองกาแฟ เราเฮ็ดได้จังใดจังใด
เบิ่ง
โอ้ย บ่แต่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งซะ
ปกติอันบ้านผมตะกี้เนาะ สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยนะพ่อ บั้งโฟลีดอนไหม ที่เขาเจ้าฉีดยาน่ะ
บ่เคย
เขาทาอยู่ได้บั้งโฟลีดอนก็ดี กระปุกโฟลีดอนน่ะ แต่ว่าอีพ่อเราเอาบั้งอันนี้ครับพี่น้องครับ บั้งกับซองกาแฟ กาแฟเสดิร์ด
บ่เคย บ่เคย
โอ้ เขาทาเนาะ อันนี้ไม้ไผ่บ่พ่อตัวนี้ อยู่ดากมันนี่ เถือดมันนี่ โอ้ เถือดมันอยู่หัวไปเลยเนาะ เอาถ้ากาวจักหน่อยนึง เบิ่งอีพอเราสิจูดโชว์พี่น้องครับบัดนี้จูด ถวายอันมือออกพรรษาว่าซั่นเมื่อคืนบ่ได้จูดน้ำหมู่ค่าตั้งแต่อันนี้อยู่
อย่าไปหยอดแล้วเก่าหอนมันลุกดิ
กะฮ้อนกะฮ้อน
<laughs> เก่าหอนมันใหม่ดิ
จับจูดแล้วพอรุ่นนี้เนาะพอเนาะ จับหางจูดรวดแล้วเนี่ย
จับให้เด้อ
ได้ครับผมจะจับ
จับให้แน่
ผมสิจับไอ้ดอก มันสิสู้ใส่มือบ่ล่ะ
บ่
บ่มั่นใจ
ถึงแต่ตา
แตกใส่ตาเลย โอ้ ว่าดีเนาะว่ามันอยู่ว่าเฮ็ดอีหยังงอมๆงอมๆอยู่นี่ว่าขันย่างไปถ่ายคลิปจานร้อยอันเกี่ยวหญ้ากลับมาบัดนี้บัดมาเห็นอัน เฮ็ดบั้งไฟน้อยล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลองมือ
ลองมือ
นะครับมันสิเป็นแนวใดนะครับ มือตัวเดียวกันบ่พ่อครับตัวนั้น
เดียวกันนะ
เพิ่นจะบั้งไฟใหญ่ไปจูดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟน้อย
ไม่หน่อยว่าอย่างไร
มันหยังล่ะ มันตันละติ เอ้ยออกอยู่ดอก เอากาท่า
ออกมันแขนตัวนี้
เอากาวท่านี่สิใส่มันติพ่อเด้อนี่
เอาท่ามันแน่น
อ๋อ บั้งไฟน้อยห่อพันผ้าเต็บนะครับสูตรพ่อแหลมนะครับพี่น้องครับบั้งไฟ ซ่องกาแฟว่าซั่นแล้วว่าเอาลองเบิ่ง ถ้าเบิ่งอีพ่อย่ำเพิ่นจูดสิเป็นจังไดพี่น้องครับมาเบิ่งนำกันพี่น้องจูดนี่มื้อนี้บ่ได้พ่อ จูดเบิ่งจักบั้งให้เด้อให้เบิ่งนำแหน่ พอได้แจ๊ดจักบาทนะ
เฮ็ดจุดละ
ใส่ห่านใส่นี่เนาะ
นอนน้ำมันใหญ่หน่อยพุ่นละ
โอ้
เฮ็ดจุด
<laughs> บอกไว้ได้เฮ็ดจูดแต่ก็นอนนำมันหน่อยโอ้ยเนาะนายคนเด้อเนาะ อันนั้นบ่ต้องบอกกับฮู้ดอกกันนะ
หัว
ฮู้
ทำแล้วเบิ่งอีกไป
<laughs> ถามซะที่ถือฝ่าแล้วเรากำลังฟันหมูอยู่ โปกโปกอยู่ อ้าว
มันมาสร้างแก่นแท้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพ่อแหลมสิจูดบั้งไฟน้อยสู้เบิ่งพี่น้องครับ อีหยังก็ฮู้บ่งาม ฮู้บ่งามเลยพลาด
มัน
ขึ้นคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นหยอดกาวแล้วพี่น้องครับสามบังครับสิลองจูดจวดละบาดพี่น้องเอ้ยใส่แล้วน้องมุดรอดข่อย น้องมุดรอดข่อยกินยาอิ่มแล้วนอนเอเลียนแล้วพุ่นน่ะยำหมักฝรั่งเล่นแล้วพุ่นน่ะ เขียวเอื้อง <laughs> คำว่าคนก็สิยำหมักฝรั่งได้เนาะ <laughs> ง่วนน่ะเขียวเอื้อง
แม่นติ
แนบไปยำบ้วยบ้วยบ้วยอยู่พุ่นน่ะ <laughs> มืออื่นเด้อมืออื่นเด้อผู้ใดสิเป็นเจ้าของเพิ่นน่ะมืออื่นนี่ล่ะ สร้างอยากได้บ่ ซื้อบัตรเด้อสร้างเด้อมื้อนี้119 บาทบ่เนี่ย ซื้อบัตรจองตั๋ว119 บาทมื้อนี้สิได้น้องไปเลี้ยง นอนกินแล้วพี่น้องอิ่มยาละยาสองกอง นอนแล้ว อิ่มแล้วพะนะ ฮะ ถ้าเบิ่งอีพ่อแหลมจูดบั้งไฟในคลิปนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิจูดสู้เบิ่งอยู่ดอกว่าซั่นว่าก็เลยนั่งถ้าเบิ่งก่อน
มื้อนี้ล่ะ
จูดมื้อนี้ล่ะบ่จูดมื้ออื่นดอกว่าซั่น รอรุ้นรอรุ้นบั้งไฟพ่อแหลมจะเป็นยังไงสามบั้งน้อยเนี่ย เข้าพรรษาลาพระเจ้าออกพรรษานี่แม่นหยังพอ ลาพระเจ้าบ่ออกพรรษานี่ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเข้าพรรษานี่คือลาพระเจ้าออกพรรษาลาหยังวะนี่ ลาสิกขาติ
ภาษาลาสิ
ลาสิกขาบ่
ออกพรรษาลาพระเจ้าขอเว้าคำสูง
เพราะ
นาละเด้อนาเสียงส่งเสียงคองของละครั้งเคยตีซอย
เข้าพรรษา
ว่าทางมัน
เออโอ้ตกใจเสียงน้ำมายามใดไหม สาดโลด มาเอาบังไฟมาขึ้นห้านแล้วพี่น้องครับบัดนี้ มาเร็วมาเร็ว บังไฟอีพ่อแหลมสิมาจวดมาจัดซ้ำไหนมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเฮาบัดนี้ ผ่านยายจืนก็มาแล้วครับว้า มาเบิ่งบังไฟน้ำกันตัวน่ะ
เบิ่งบั้งไฟต้นฉบับ
<laughs> ต้นฉบับ
เจ้าของที่
คือยืนไกลเลยย่านติคือจังได
ย่าน
มาเบิ่งใกล้ๆพี่ซะนะ
ย่านนี่สิเขาเบิ่งใกล้ๆดิ
<laughs> พอได้จูดง่ายดอกว่าเบิ่งหมองไข่ใส่ซะก่อนเนี่ย
สบายดีที่นี่ย่าน
เอาละพี่น้องครับได้แล้วได้แล้ว อีพอเราสิจวดจ้าดละบัดนี่ เออ เอาหยามาหยังเนาะบัดนี้ไว้บุญรอดติ
เอาหญ้าไปเนี่ย
เสียวหยาบุญรอดติคือสิมาจูดบั้งไฟคือสิเอาหยา
โอ้เอาหญ้ายัดไว้บ่ให้มันนั่น
บ่ให้มันค้อน
หลม บ่ให้มันหลม
บ่ให้มันหลวม ถอยถอยถอยไอ้ถอย
เอาของพี่เขาน้องเนี่ย
สิจูดแล้ว
ฟังอยู่นี่ติ
กล้องอยู่นี่ละ เออโอ้ย
ไม่จุดที่ย่าน
เอ้ ยเอาแล้วเอาแล้วไม่ว่าสั่น
ไหมว่า
จุดที่ย่านเอา
ต้องจูดทั้งแลน ต้องจูดทั้งแลน เออ เอาถอยถอยบอถอย ถอยออกมาถอยออกมา
มือใส่คือจังบ่เป็นแต่เขาแท้
มันเข่าบ่นั่น
เป็นแต่บ่มีมือแท้
บ่มันจูดติดแต่สายไฟซื่อๆติพ่อ
เข้าเลยไหมอันนี้ก็ได้ โอ้ยคือบ่จวดจวดเลย
กินแล้วแล้วกินแล้ว
แม่นบ่
เนี่ยบ่ค่อยใจเย็น
บอกไฟใจเย็น ไปเป่าสู้ใส่ตาไว้มันเดียวแน่เนาะ เว้ยมันไหม้ยาบ่นั่น มันสิติดย้อนฮือติดแล้วพ่อติดแล้ว
เขาแล้วบาดนี้เขาแล้ว
เขาแล้วพ่อถอนไปตัว ว้า ข่อยว่าแล้ว มันเห็นบ่
เป็นที่ละอยู่บ้าน
บังไฟอัน เว้ยเนี่ยเอาซ่องกาแฟเฮ็ดเนาะมันก็หลุดเถือดตัวพอมันบ่มีเถือดแม่ตั้งหลายเขาขี้ดินดากเฮ็ดเถือดแม่
อยู่บ้านแห่งที่ละอยู่บ้านเป็นที่แบบนี้ละ
บังไฟแตก เอ้า
ตบรถเป็นที่ละ
บังไฟแตกบังไฟแตกพี่น้องเอ้ยโอ้ย
พี่น้องก็ค่อย
ครับผม เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ จูดบั้งไฟกับอีพ่อแหลมนะครับ ออกพรรษาเลยพากันมาจูดบั้งไฟว่าซั่นนะครับ ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ FC สุขุมสุขคนครับ ช่องพ่อแหลม ช่องจานร้อยนะครับผม อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ